สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิดก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังต่อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มีการเคลื่อนไหวหลายอย่างเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหลายคนนะพี่น้องค่ะมีเคลื่อนไหวก็มีน้าแต แล้วก็มีป้าแตนมีแม่ชมพู่แล้วก็มีคุณจักรีหมอปลาแล้วก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะคือว่ามื้อนี้เคลื่อนไหวหลายคนแล้วก็ยายกิดก็สิมาร่วมในคลิปเดียวเลยเด้อค่ะเด้อก็มาติดตามรับฟังกันเลยค่ะพี่น้องค่ะอันแรกเนาะค่ะเนาะหมอปลาก็ไปแจ้งความกับคุณน้ำฟ้าที่ว่าไปแจ้งความนะพี่น้องค่ะที่แบบว่าเพจ Facebook อวตารนะพี่น้องค่ะบัดนี้เพิ่นก็มีเพจชื่อว่าใช้ไลดัชนีใช้ไลนะพี่น้องค่ะพวกเพิ่นก็ไปแจ้งความอยู่ปทหรือว่าแจ้งความอยู่สถานีตำรวจเนาะค่ะเนาะแล้วบัดที่นี่ค่ะพี่น้องค่ะบัดที่นี่คุณ ดัชนีใช้ไลนะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ไป เขาบ่ไปตามหมายเรียกนะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ไปตามหมายเรียกแม่นบ่บัดที่นี่เพิ่นก็ปิดเฟซค่ะพี่น้องค่ะปิดเฟซหนีแม่นบ่บัดที่นี่ส่วนกลุ่มรักแม่น้องชมพู่นะพี่น้องบัดที่พวกเพิ่นติดตามนะบัดนี้พวกเพิ่นก็ไปตามหาคุณชัยไลดัชนีซอยกันนะพี่น้องค่ะไปให้กำลังใจนะประมาณนั้นละบัดนี้ก็บ่พอค่ะพี่น้องค่ะแล้วปิดเฟซหนีนะบัดที่นี่อีกคนนึงค่ะพี่น้องค่ะ 2-3 คนแบบว่าเป็นหลายคนอยู่ดอกก็เลยไปเขียนตามหาเล่านะก็เลยพ้อค่ะพี่น้องค่ะว่าบ่แม่นพ้อดอกพี่น้องค่ะรู้นะว่าเราอยู่ไสนะว่าตอนนี้เราป่วยว่าซั่นพี่น้องค่ะรอการผ่าตัดว่าซั่นก็เลยบ่ได้ไปหมายเรียกนะเลยบ่ได้ไปรับหมายเรียกที่หมอปลาแจ้งความนะพี่น้องค่ะประมาณนั้นล่ะบัดนี้ก็ฝ่ายแม่ชมพู่นะพี่น้องค่ะฝ่ายFC แม่ชมพู่นะพวกเพิ่นก็เลยให้กำลังใจคุณดัชนีใสไลนะพี่น้องค่ะเป็นฉายาของเพิ่นใน Facebook เด้อค่ะเด้อประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อันเป็นเพจนะพี่น้องค่ะเพจ Facebook ล่ะประมาณนั้นล่ะบัดที่นี่เพื่อนเพิ่นก็ไปแบบว่าเขาง่ายว่าทั้งรักแม่ชมพู่นะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ไปให้กำลังใจนะก็เป็นกำลังใจให้คุณดัชนีชัยไลว่าซั่นพี่น้องค่ะว่ารอการผ่าตัดว่าซั่นก็เลยบ่ได้ไปรับหมายเรียกตามที่แบบว่าหมอปลาไปแจ้งความแล้วก็ไป ส่งหมายเรียกไปให้นะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับฝ่ายคุณ สาวิตรีเนาะค่ะเนาะ <coughs> บาดนี้ส่วนคุณสาวิตรีค่ะพี่น้องค่ะเราก็โพสต์คือกันเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะเราก็โพสต์ว่าชีวิตแค่ถูกทำร้ายว่าซั่นพี่น้องค่ะนั่นล่ะเราโพสต์ ผู้ใดถูกทำร้ายแล้วเราถูกทำร้ายจากผู้ใดอันนี้ก็เฮาคิดเอาเองเนาะค่ะเนาะเราบ่ได้บอกชื่อนะพี่น้องค่ะว่าผู้ใดทำร้ายเรานะเราสิโพสต์ว่าคนที่เราสงสัยหรือว่าเราสิโพสต์ แชร์ของ นั่นโลกออนไลน์เนี่ยบอกพี่น้องค่ะโลกอันเขานี่หยังล่ะ ชาวโซเชียลนี่บ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะเพราะเราบ่ได้เอ่ยชื่อนะพี่น้องค่ะแล้วก็โพสต์แล้วก็เราก็ เขาเรียกว่าโพสต์ภาพเก่าๆสมัยอยู่กับน้องชมพู่แล้วก็ <coughs> ถ่ายรูปกับคุณพ่ออนามัยนำประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคุณสาวิตรีเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่ส่วนป้าแตนค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่แบบว่าน้าแตนะที่แบบโพสต์เรื่องอันเงิน 12,000ค่าหนี้นะพี่น้องค่ะหนี้ค่าปุ๋ยน่ะนะประมาณนั้นล่ะเนาะบัดนี้เนี่ยป้าแตนเราก็เสียใจแม่นบ่ที่เราเจ๊กิดออกคลิปเมื่อวานล่ะพี่น้องค่ะบัดที่นี่เราก็เลยมาออกข่าวช่องอมรินทร์คือกันค่ะพี่น้องค่ะเราก็มาออกข่าวอมรินทร์แล้วก็โพสต์หลายหลายอย่างอยู่เด้อของป้าแตนนะพี่น้องค่ะโพสต์ยาวอยู่เจ๊กิดสิเอาแต่ประเด็นสำคัญมาเว้าเนาะค่ะเนาะเพราะมันเกี่ยวกับคดีนะป้าแตนเราก็เลยบอกน้องว่าบอกน้าแตนะฝากความบอกน้าแตนะพี่น้องค่ะแต่เราบ่บอกว่าฝากความผู้ใดนะเราว่าฝากถึงน้องแน่นะจากน้องผู้ใดเฮาก็ว่าน้าแตนี่ละเพราะน้าแตว่าเราอันบ่พี่น้องค่ะ บาดนี้เราเลยฝากบอกน้าแตว่า ถ้ายังคิดสงสัยพี่เขยอยู่เนี่ยนะพี่เขยก็คือลุงพลเนาะค่ะเนาะ <coughs> ถ้ายังคิดสงสัยพี่เขยอยู่นะให้ระวังคนใกล้ตัวเจ้าของนั่นล่ะอันตรายที่สุดระวังสิค่ะพี่น้องค่ะป้าแตนบอกน้าแตน่ะนะให้ระวังคนใกล้ตัวของน้าแตนั่นล่ะเป็นอันตรายที่สุดถ้ายังคิดสงสัยลุงพลว่าเป็น ผู้ต้องสงสัยคดีชมพู่อยู่นะพี่น้องค่ะป้าแตนบอกว่าให้คิดไม่ซ่าน่ะนะว่าคนใกล้ตัวน้าแตน้าแตตายนั่นล่ะค่ะเอ้ยบ่แม่นน้าตายพี่น้องค่ะบ่ผิดคนใกล้ตัว <coughs> น้าแตนั่นล่ะเป็นคนที่อันตรายที่สุดว่าซั่นพี่น้องค่ะพี่น้องเพิ่นมีใกล้ตัวกับมีแค่สองบ้านบ่พี่น้องค่ะสองเฮียนนั่นละแต่ว่าป้าแตนก็บ่ได้บอกชื่อว่าเป็นผู้ใดนะพี่น้องค่ะบัดนี้ป้าแตนฮู้ค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นผู้ใดเฮ็ดน้องน่ะนะสำหรับป้าแตนออกข่าวเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะอมรินทร์ก็บอกกับอมรินทร์ช่องอมรินทร์นะคะพี่น้องค่ะคุณพุทธก็คิดว่าป้าแตนฮู้แต่พวกเพิ่นก็บอกว่าบ่ทันได้บอกตำรวจนะพี่น้องค่ะตำรวจคงสิฮู้แล้วแหละแต่ว่าบ่ทันออกหมายจับตำรวจอาจจะยาก ไปเขินอิหยังล่ะตอนนี้ยากนำอันม็อบอยู่นะพี่น้องคะตำรวจมีงานการทางอื่นเฮ็ดอยู่นะประมาณนั้นละส่วนเรื่องม็อบแล้วแล้วตำรวจคือสิมาออกหมายจับคิดว่าประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าขนาดป้าแตนยังฮู้พี่น้องคะว่าผู้ใดเฮ็ดน้องชมพู่น่ะนะ แล้วตำรวจสิบ่ฮู้นี่เป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะว่าป้าแตนเว้าเมื่อวานเลยว่าเราว่า ถ้าสงสัย พี่เขยลุงพลน่ะเป็นฆาตกรน่ะนะเป็นเคยยังเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะเฮ็ดน้องชมพู่นะป้าแตนเราบอกประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ให้สงสัยคนใกล้ตัวที่สุด อันตรายที่สุดระวังสินะพี่น้องค่ะเราบอกคนใกล้ตัวอันตรายที่สุดใกล้ตัวสำหรับคุณนาแตน่ะนะนั่นละประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะส่วนใกล้ตัวก็ต้องเป็นคนในครอบครัวแม่นบ่พี่น้องค่ะใกล้ตัวแม่นบ่อันนี้สำหรับป้าแตนออกมาตอบโต้นะพี่น้องค่ะก็ประมาณนั้นเนาะบาดทีนี้ก็บ่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากโพสต์ป้าแตนตอบโต้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่เมื่อนี้ค่ะพี่น้องค่ะคุณนา แตนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะกิจสิหลงตาใต้เลยพี่น้องค่ะนาแตเนาะค่ะเนาะมาที่นี้เราก็หอบเอกสารพี่น้องค่ะหอบเอกสารเป็นปึกบักใหญ่หนึ่งเราก็สิไปแจ้งความอยู่ปทคือเก่าคือกันกับพี่น้องค่ะสิแจ้งความ แฟนคลับ คุณป้าแตนเนี่ยแหละพี่น้องค่ะแจ้งแฟนคลับคุณป้าแตนที่ว่าคุณ ตาชาญเนี่ยนะพี่น้องประมาณนั้นเนาะแจ้งว่าคุณตาชาญเนี่ยพี่น้องค่ะอันสำหรับขอนี่เนาะค่ะเนาะเราก็หอบเอกสารปึ้งไปบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องกับประมาณนั้นละพอหอบไปแล้วเราก็ เอาแท้ค่ะพี่น้องคะเรื่องนี้เราสิแจ้งความที่ว่าจับ ว่าคนที่ว่าตาชาญนะพี่น้องคะหมิ่นประมาทตาชาญนี่ละประมาณนั้นเนาะบาดนี้เราก็โพสต์อีกค่ะพี่น้องคะแล้วก็โพสต์ยาวอยู่ด้วยค่ะได้แต่กี้สิเอาแบบเอาประเด็นที่มันสั้นๆมาเนาะพี่น้องคะมันอ่านยาวเนาะค่ะเนาะ เราก็โพสต์ไว้ค่ะพี่น้องคะแล้วโพสต์ว่าป้าแตนนี่แหละค่ะพี่น้องคะว่าแซ่ป้าแตนนี่แหละว่า คักเนาะเจ้าเนี่ยว่าซั่นพี่น้องคะก็จังแบบว่าคล้ายๆแบบว่าให้คนที่ด่าพ่อด่าแม่เจ้าของเนี่ยไปกินนอนอยู่เฮียนคักแท้เนาะว่าจั่งซี้นะพี่น้องสำหรับภาษาอีสานนะพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะบาดที่นี่เราสิโพสต์ว่าไผเราก็คงจะโพสต์ว่าคุณน่ะ จักรีแบ่งปันนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าตอนนั้นเราก็มีเรื่อง กันแม่นบ่พี่น้องคะที่ฟ้องอันไปฟ้องไปยื่นฟ้องแม่นบ่บาดที่นี่ ตำรวจเพิ่นก็เลยบ่ได้ยื่นฟ้องศาลต่อนะพี่น้องคะที่เพิ่นเอาเรื่องของคุณจักรีเนี่ยนะอันคุณน่ะคุณนั่นนาแตนะพี่น้องคะประมาณนั้นละบาดที่นี่พอคุณจักรีเห็นโพสต์นั่นแม่นบ่พี่น้องคะคุณจักรีก็ขึ้นคือกันกับพี่น้องคะแล้วก็ไปโพสต์อยู่ Facebook เราคือกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็บอกว่าผมไปบ้านกกอกนั่นน่ะผมก็บ่ได้นอนไปนอนอยู่บ้านลุงกับป้าแตนเด้ว่าซั่นคุณจักรีแล้วก็บอกโพสต์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราก็โพสต์รุนแรงอยู่เด้อค่ะเด้อได้แค่คิดอ่านคำรุนแรงบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันผิดกฎเนาะไอ้ที่สิเว้าแบบว่า เว้ามุมเว้าก็ว่าง่ายว่า เว้านะความเว้าของเพิ่นนั่นล่ะแต่มาเว้าในไอ้ลักษณะของยายกิจเองนะพี่น้องคะประมาณนั้นล่ะแล้วก็โพสต์แก้ความนะพี่น้องคะแก้บอกว่า คุณจักรีเนี่ยไปบ้าน ไปบ้านกกอกน่ะก็บ่ได้นอนบ้านลุงพลป้าแตนเด้บ่ได้ไปกินข้าวบ้านลุงพลป้าแตนอย่าเข้าใจผิดนะแต่วางเสียพี่น้องคะเรานอนอยู่บ้านคุณน่ะ คุณยายคำใสว่าซั่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคุณจักรีค่ะพี่น้องคะก็ตอบโต้พวกเจ้าก็คงจะไปอ่านแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับอันนี้นะพี่น้องคะคุณจักรีก็มาตอบโต้ว่าบ่ได้ไปกินข้าวบ่ได้ไปนอนบ้านลุงพลประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะแต่ว่าคุณนาแตนั่นน่ะโพสต์ว่าป้าแตนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะโพสต์นี่ก็เต็มๆนั่นแหละว่าป้าแตนเนี่ยให้คนที่แบบว่าไปด่าพ่อแม่เจ้าของไปกินนอนเฮียนเพิ่นน่ะนะพี่น้องคะก็สิเกี่ยวกับ FC นี่ล่ะก็สิว่าแท้เฮานี่ล่ะพี่น้องคะแต่ว่าบ่แม่นเฮาดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปอยู่บ้านกกอกเฮาบ่ได้ไปกินข้าวบ้านลุงพลน่ะนะประมาณนั้นเนาะเพิ่นก็โพสต์ว่าพี่สาวนะให้คนที่ว่าพ่อแม่เจ้าของน่ะไปกินข้าวเฮียนเจ้าของเราไปนอนเฮียนเจ้าของน่ะมาเฮ็ดคักแท้จังซี่นะเพิ่นโพสต์ว่าป้าแตนน่ะนะป้าแตนก็ออกมาตอบโต้แล้วเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะบาดที่นี่สำหรับ น้าแตที่ไลฟ์สดเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องคะแบบว่าไลฟ์สดแบบว่ากะมาอัปเดตให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นไลฟ์สดมาแก้ตัวอีหยังนะพี่น้องบ่แม่นแก้ตัวค่ะพี่น้องคะเราไลฟ์สดมาปกป้องสิทธิ์ของเรานั่นแหละค่ะพี่น้องพอเราก็บ่ไลฟ์สดบอกว่าอันคนซื่อๆแบบว่าใส่โพสต์ที่ว่าพิมพ์รักแม่พิมพ์รักแม่ที่ให้กิดเว้าก่อนไปแล้วพี่น้องคะหลายมื้อแล้วละไอ้พิมพ์รักแม่รักแม่ที่แบบว่าเพจอันอวตารที่แบบว่า มาป่วนปั่นลุงพลว่าลุงพลเป็นคนลวงโลกให้เฮาไหว้ขอนไม้น่ะนะพี่น้องนี่ล่ะพิมพ์รักแม่รักแม่นี่ล่ะบาดที่นี่พวกเพิ่นก็สืบได้ว่าเป็นของ น้องคล้ายๆเป็นของน้องสดิ้งแม่นบ่พี่น้องคะแต่ว่าน่ะแต่เราว่าบ่แม่นว่าซั่นเราบ่ออกตอบโต้แล้วพี่น้องคะว่าจะใส่ร้ายหลานเราเพราะว่าหลานเราเด็กน้อยอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะเราก็เลยแบบว่าว่าไงว่ามื้อนั้นเราแบบว่าสติแตกเบิดเติบนะพี่น้องคะเราแบบควบคุมสติอารมณ์เจ้าของบ่ได้นะพี่น้องคะเราโมโหหลายนะบาดที่นี่แล้วก็ว่าฮอดว่าทุกคนล่ะพี่น้องคะว่าทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนั่นน่ะกลุ่มรักแม่ชมพู่น่ะพี่น้องคะแล้วว่าบางคนอยู่ในหันอาจจะแฝงตัวมาเป็นหนอนเป็น FC ลุงพลป้าแตนน่ะนะพี่น้องคะไปแฝงตัวในกลุ่มเรานะแล้วก็ให้แล้วก็เว้าเสียหายหลายเติบพี่น้องคะด่ารุนแรงเติบเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหนอนเป็นหนอนจอลบจอผีจอหยังอิหยังประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะเราแบบว่า อันอย่าเพิ่มออกฮอดโตเด้อนู่นนั่นเราสิเอาน้ำสาดอิหยังเราก็บอกไปของเรานะพี่น้องคะประมาณนั้นล่ะว่าไงว่าเราประคองเขาเอิ้นประคองไลฟ์สดบ่ได้นะพี่น้องคะมื้อนั้นเราก็เลยแบบว่าแตกนะเขาเอิ้นปีดแตกล่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะเราก็เลยมาตอบโต้กับพี่น้องคะเราเลยบอกว่า พิมพ์รักแม่รักแม่น่ะบ่แม่นหลานเราบ่ต้องแบบว่าไปใส่ร้ายว่าซั่นพี่น้องคะหลานลังเด็กน้อยอยู่ว่าซั่นเราก็เลยมาอธิบายให้เบิ่งว่าผู้ใดเป็นเพจเกินอย่างเฟซปลอมเฮ็ดจังใดประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะเรามาอธิบายนะประมาณนั้นเนาะบัดที่นี้สำหรับคุณนาแตค่ะพี่น้องคะว่าง่ายว่าเราบ่ เขาเอิ้นหยังล่ะ ลาวบ่ยอมเนาะค่ะนะ ตอนนี้คือลาวมาโพสต์บ่อยๆ คือลาวเอาเรื่องอะพี่น้องค่ะ ลาวสิเอาเรื่องแฟนคลับป้าแตน แล้วก็บอกว่าสิไปแจ้งความนี่เอาแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ว่าลาวได้แล้วเป็นปึกแม่นบ่พี่น้องค่ะ ชื่อเนี่ยเป็นปึกเลยเด้อค่ะเด้อ ลาวสิไปแจ้งบาดทีนี้ ทางเฟซอันอย่าหาทำพี่น้องค่ะ ก็มาตอบโต้ของน้าแตคือกันค่ะพี่น้องค่ะ มาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานี่ละ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะ คือน้าแตออกมาเคลื่อนไหวหลายอย่าง แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหว คุณสาวิตรีก็เคลื่อนไหวเนาะค่ะเนาะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนป้าแตนก็ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมที่ยายกิดว่านี่ล่ะพี่น้องค่ะ ลาวก็ให้สัมภาษณ์ช่องข่าวอมรินทร์แม่นบ่ มาตอบโต้น้องว่า อันถ้าสิสงสัยลุงพลอยู่นี่นะ ก็สงสัยคนที่ใกล้ตัวเจ้าของน่ะ อันตรายที่สุด ลาวก็บอกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็ฮู้กันเนาะค่ะเนาะว่าผู้ใดเป็นแบบว่าใกล้ตัวที่สุด ว่าผู้ใดเป็นอันตรายแม่นบ่พี่น้องคะ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ข่าวสำหรับมื้อนี้ก็คืบหน้านิดนึง คือป้าแตนลาวออกปากเว้านะพี่น้องคะ ว่าคนใกล้ตัวที่สุดน่ะเป็นคนอันตรายนะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ที่แบบว่าเฮาสิฮู้นะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ ตอนนั้นก็คือบ่ คืออิหยังล่ะ ก็มีแต่เฮาสืบเสาะหา แล้วก็คนในครอบครัวบ่ออกมาเว้ากันนะพี่น้องคะ แต่ตอนนี้มื้อวานนี่พี่น้องคะ ที่อมรินทร์สัมภาษณ์อะนะ ป้าแตนก็เว้าแล้วประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ว่าให้สงสัยคนใกล้ตัวน่ะนะ สำหรับออกจากปากป้าแตนเองค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ก็มาอัปเดตให้ฟังหลายข่าวค่ะพี่น้องคะ ก็คือว่าง่ายว่ามาสรุปก็คุณหมอปลาไปแจ้งจับคุณดัชนีใฉไลเด้อค่ะเด้อ เพจอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เพจเฟซบุ๊กอันนี้ล่ะที่คนรักแม่น้องชมพู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เพจเฟซบุ๊กนะ อวตารนี่ล่ะ ฉายาเพิ่นว่าดัชนีใฉไลว่าซั่น แต่ยายกิดเคยเห็นอยู่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นเคยมาคอมเมนต์อยู่ในของยายกิดคลิปก่อนๆ โดนแล้วพี่น้องคะ เคยเห็นคนนี้มาอยู่นะพี่น้อง ปานนั้นเนาะ บาดทีนี้คุณดัชนีใฉไลตอนนี้ก็ในโพสต์เพิ่นน่ะ ในแฟนคลับเพิ่นน่ะพี่น้องคะ ว่าคุณดัชนีใฉไลน่ะ ป่วยรอการผ่าตัดอยู่โรงพยาบาล ที่บ่ได้มารับหมายเรียกจากตำรวจคุณทางฝ่ายหมอปลานะพี่น้องคะ ว่าลาวป่วยแล้วรอการผ่าตัดว่าซั่น ก็ตอนนี้ก็มีคนไปให้กำลังใจลาวประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับอันนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับน้าแตก็โพสต์สิจับแจ้งความแฟนคลับป้าแตนค่ะพี่น้องคะ ก็ประมาณนั้นแหละ คือเอาจริงแล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ลาวบ่ยอมนะ สำหรับป้าแตนก็ออกมาโพสต์ตอบโต้แล้วว่าให้ระวังคนใกล้ตัวที่สุดนั่นล่ะเป็นผู้ต้องสงสัย บ่แม่นลุงพล ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ข่าวนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคุณสาวิตรีก็มาโพสต์แบบว่าชีวิตแค่ถูกทำร้าย ลาวก็บ่วางสิค่ะพี่น้องคะ ลาวสิว่าผู้ใดทำร้ายลาวบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อ เฮาก็มาคอยติดตามกันใหม่ค่ะพี่น้องคะ ว่าบุคคลสิเคลื่อนไหวจังใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับข่าวมื้อนี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่น้องคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ